สวัสดีค่ะชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชคเกี่ยวกับเรื่องของงานเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็มีเลขนำโชคด้วยนะคะ การทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งผลของไพ่นะคะที่เกิดขึ้นนะคะอยากให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆจากผลของไพ่ไปพิจารณาด้วยตัวของคุณเองนะคะแล้วก็อย่านำคำทำนายในคลิปนี้นะคะนำไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในเรื่องธุรกิจงานเงินเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีกับส้มหรือสนใจนะคะวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือเกี่ยวกับเรื่องของงานเงินความรักและโชคลาภสามารถติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดตรงนี้เลยค่ะส้มฝากติดตามนะคะ Facebook ส่วนตัวเพจรวมถึง TikTok แล้วก็ ไลน์ Official ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าจะมีคอนเทนต์ดูดวงออกมามากมายมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะคะแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องไพ่ค่ะเรามาดูในเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะนิดนึงนะ สำหรับชาวสิงห์นะคะ การเงินก่อนค่ะในเรือนกระดุมพระดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะคะ จะอยู่ใน สองภพนะคะเพราะว่าจะมีช่วงครึ่งแรกกับครึ่งหลังนะคะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยนะคะจะอยู่ในเรือนอริ นะคะจะอยู่ในเรือนอริดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะไปอยู่ในเรือนอริเพราะฉะนั้นก็ยังต้องระวังนะในเรื่องเงินเลยนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะในส่วนครึ่งเดือนหลังนะคะดาวเนี่ยดาวเจ้าเรือนเนี่ยนะคะซึ่งเป็นดาวพุธเนี่ยมีการโยก นะคะกลับมานะคะที่เรือนปุตตะ มาในเรือนปุตตะเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการที่ บริวารที่อายุน้อยกว่าส่งเสริมช่วยเหลือทางด้านการเงินได้ นะคะให้คำปรึกษาคนที่หน้าอ่อนกว่าหรือมีอายุน้อยกว่าจะช่วยเหลือในเรื่องเงินกับเรา นะคะหรืออาจจะได้โชคลาภจากเด็กก็ได้หรือคนท้องแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนครึ่งเดือนมกราหลังนะ จะดีจะดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็ ในเรือนกัมมะหรือว่าในเรือนการงานเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงาน นะคะดาวเจ้าเรือนการงานจะไปอยู่ในเรือนอริเช่นเดียวกัน นะคะ ทำยังไงดีอยู่ในเรือนอริหมดเลยนะคะเรือนการงานถ้าอยู่ในเรือนอริเนี่ยต้องสู้นะคะต้องไฟ ถ้าท้อถอยไม่สู้กับมันมันจะยิ่งทำให้มันแย่ เรือนอริเนี่ยเขากลัวอะไรที่เป็นเรื่องของการไฟการสู้ เนี่ยสู้กับการทำงานไฟกับการทำงานไม่ได้ไปไฟกับคนนะ <laughs> ไฟกับการทำงานนะนะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะคะ ให้คุณไฟกับการทำงานให้เต็มที่ ซึ่งจริงๆชาวสิงห์ไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว นะ ขอให้คุณเอาใจ นะคะ ที่มีพลังไฟของคุณเต็มเต็มเหนี่ยว เต็มที่เนี่ย เอาไปใช้กับการทำงานเลย นะคะ แต่กับคนน่ะให้นิ่งไว้ นะคะ เออ เหมือนให้ไปลงพลังงานไฟตรงนี้ให้ไปลงให้ถูกจุดแล้วจะดีมากนะคะ เอ่อ มีเรือนที่ดีนะคะ เป็นเรือนปัตตนินะคะ มีดาวพฤหัสอยู่ ยังมีดาวพฤหัสอยู่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนโอเคไม่ค่อยดีกับเราหรอก แต่ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่คอยดูคอยแนะนำให้โอกาสนะทำให้เราใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง ส่งเสริมช่วยเหลือเราอยู่ตลอดมี นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้คุณเองก็อาจจะมีการเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งในเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆ พัฒนาทักษะคุณยังมีอยู่ คุณไม่ยอมแพ้และคุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามีดาวพฤหัสอยู่ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้อะไรต่างๆ สมองสมองเนี่ยคือยัง ยังแบบดีอะปัดเปรื่อง <laughs> แบบนี้เลยนะคะ โอเค มาดูกันถึงเรื่องไพ่บ้างนะคะ เริ่มจากการงานก่อนนะคะ The Hermit หัวกลับ อืม นะคะ เอ่อ ในเรื่องของการทำงานเนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่าเราคิดอะไรไม่ค่อยออกในช่วงต้นเดือน นะคะ รู้สึกว่าอะไรที่เราต้องการ เราต้องการพัฒนาความรู้ความคิดเนี่ย เรารู้สึกว่า อืม มันยังไม่เต็มที่ นะคะ รู้สึกว่ามันยังไม่มา มันยังไม่มา ต้องบอกแบบนั้นนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนทำเหมือนกับว่าดีกับเรา แต่จริงๆก็คือเขาไม่ได้จริงใจกับเรานะ ระวังโดนผู้ใหญ่หักหลังอะเอาง่ายๆ ในเรื่องธุรกิจการงานนะคะ ชาวกัน ระวังชาวกันหรือผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า อย่างที่ส้มบอกนะคะว่า ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนไม่ค่อยโอเค ส่วนใหญ่จะเป็นบริวารที่อายุน้อยกว่าหรือหน้าเด็กกว่า จะค่อนข้างที่จะ ส่งเสริมนะ ส่งเสริมดวงอะกับชาวสิงห์ได้ได้ดีกว่านะคะอืม แล้วก็ ผู้ใหญ่ชาวเมษด้วยนะคะ The Emperor ผู้ใหญ่ชาวเมษด้วยที่ต้องระวัง ใบนี้คือตัวคุณเองด้วยที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคอะไรเลย เป็นไพ่ใบที่มีชื่อเสียง เป็นไพ่ชื่อเสียง เป็นไพ่ใบใหญ่ ตัวคุณเองพยายามที่จะรักษา รับผิดชอบและรักษาชื่อเสียงและงานที่ตัวเองทำ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา แต่คุณไม่ยอมแพ้เลยนะ นี่คือจุดแข็ง ของชาวสิงห์ ความไม่ยอมแพ้ นะคะ ในเมื่อมันหนืดโอเค เราก็ไปทั้งๆที่หนืดเนี่ยแหละ ไม่ท้อเนี่ย นะคะ อันนี้คือไพ่อ๋อหกดาบนะ ไม่ท้ออ่ะ มีเมฆปกคลุมแล้วยังไงอ่ะ ก็ไปช้าๆก็ได้ แต่เราจะไม่ทิ้ง เราจะไม่ท้อ เราจะไม่ยอมแพ้ นี่คือสิ่งที่ชาวสิงห์คิด ซึ่งดีมากๆ ให้กำลังใจตัวเองดีมากนะคะ ในการทำงาน โอเคนะ ส้มคิดว่าคุณยังสามารถยืนระยะนะคะ แล้วก็ รักษาภาพลักษณ์หรือว่าสามารถรักษาคุณภาพของงานได้อย่างดีนะถึงแม้ว่าในช่วงต้นเดือนจะจะรู้สึกว่ามันตันๆหัวบ้างนะแต่ว่าทำได้ดีมากนะคะ รักษาคุณภาพมาตรฐานในการทำงานได้ดีกลางเดือนก็ยิ่งไฟค่ะ นะคะอันนี้คือห้าไม้เท้าอาจจะมีการทำงานกลุ่มทำงานกับคนหลายๆคนมีการถกเถียงกันบ้างอะไรกันบ้างก็อย่าใช้ความใจร้อนนะ ถ้าใจเย็นทุกอย่างดี นะคะ อย่างที่ส้มบอกเอาพลังงานไฟมามาไว้ใช้กับการทำงานแต่การถกเถียงการอะไรกันแบบนี้เพลาๆบ้างก็ได้ อืมนะคะทำงานแบบมืออาชีพอย่าเอาอารมณ์เข้ามาใส่จะดีมาก นะคะ คุณสู้กับงานเก่งจริงนะ แล้วคุณเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นด้วย คุณเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นด้วยแม้ขนาดว่าคนที่ไม่ชอบคุณนะ อันนี้เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกผิวขาวร่างอวบ นะคะ อาจจะเป็นหัวหน้างานหรือคนที่ทำธุรกิจด้วยที่แบบอารมณ์ไม่ค่อยดีกับคุณอะ พูดจากับคุณไม่ค่อยดีหรอกกดดันคุณว่าคุณไม่ชอบคุณ แต่เขาต้องพึ่งพาคุณนะ เขาต้องพึ่งพาคุณนะคะ คือหลายๆคนคุณอาจจะพึ่งพาเขาก็ได้หรือเขาพึ่งพาคุณก็ได้มันเหมือนกับขาดกันไม่ได้ ขาดกันไม่ได้แต่เขาก็เหมือนวางฟอร์ม นะไม่อยากพูดดีกับคุณมากเดี๋ยวเสียการปกครองอะไรแบบเนี้ย <laughs> แต่จริงๆเขาเป็นคนใจกว้างนะคนเนี้ย ก็แค่มีอารมณ์เหวี่ยงวีนง่ายหน่อยแต่จริงๆเป็นคนใจกว้างใจใหญ่มาก นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนเข้าให้ถูกจุดเข้าให้ถูกหลักดีกว่านะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นหัวหน้างานนะส้มคิดว่าคุณสามารถเป็นที่พึ่งพาให้บริวารได้ดีค่ะนะบริวารก็ช่วยเหลือคุณโดยเฉพาะบริวารที่หน้าเด็กกว่าหรืออายุน้อยกว่าคุณนะคะ คุณยังเป็นที่พึ่งพาเป็นผู้ให้คำปรึกษาเป็นผู้นำที่ดี นะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คืออารมณ์ของตัวคุณเองด้วยไพ่ใบนี้อาจจะเป็นอารมณ์ของตัวคุณเองก็ได้ค่ะ อย่าใจร้อน นะนะคะเข้าใจว่าบางทีด้วยความที่เราต้องรับผิดชอบอะไรมากมายเป็น ซี อี โอ เป็นประธานบริษัทอะไรแบบนี้ นะคือมันก็เครียดเนาะงานเข้ามามันก็ทำให้เราบางทีหงุดหงิดใจบ้างแต่ว่า อยากให้รักษาน้ำใจคนที่ทำงานด้วยกันเขาจะได้อยู่กับเรานานๆประมาณนี้เลยนะคะ คือบางทีเข้าใจนะว่า เรารู้สึกว่าเราเหวี่ยงใส่เขาแล้วพอเวลาสิ้นปีเราก็เปย์ <laughs> เปย์เงินเปย์ของเขาแต่ คือแก้วที่มันร้าวอะเออจริงๆไม่ใส่อารมณ์ตั้งแต่แรกจะดีกว่า นะ ให้ข้อคิดประมาณนี้ในเรื่องของเงินนะคะเรื่องของเงินระวังการโดนหลอกโดนโกงชาวกันชาวเมษต้องระวังนะ คนที่แลดูเป็นผู้ใหญ่แลดูลุกดีมากๆระวัง นะ ระวังโดยเฉพาะผู้ชาย ไม่รู้เป็นคุณพ่อหรือเปล่า คือบางคนคุณพ่อยืมเงินอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อาจจะแบบไม่คืน <laughs> ทำเป็นไม่คืนอะไรเงี้ย เพราะว่ามันขึ้นไพ่เหมือนคนในครอบครัว อาจจะเป็นแฟนก็ได้นะ นะคะ มันเหมือนต้องอัดยายซื้อขนมยายหรือก็ต้องช่วยกันไป ส่วนใหญ่เป็นภาระของคนในครอบครัว แต่คุณยังมีเงินนะ ชาวสิงห์เนี่ย คือถ้าไม่มีเงินไม่รวยเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้นะ ส้มเห็นว่าเงินคุณยังเต็มกระเป๋า ถึงแม้ว่าจะมีภาระ นะคะ ที่เลี่ยงไม่ได้เกี่ยวกับคนในครอบครัวก็ตาม คุณยังเป็นผู้นำทางด้านการเงิน เพราะฉะนั้นส้มเชื่อว่าคุณจะไม่ติดขัดในเรื่องเงิน นะคะ ในเดือนนี้นะ ระวัง <laughs> พอการเงินมันดีนะ เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้นำในเรื่องของการเงินเนาะ แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้เงินเก็บเหลือเยอะ ระวังในช่วงปลายเดือนสุดๆ ที่จะใช้เงินมือเติบนะ เรื่องอาหารการกินเวลาเครียดก็กินเยอะ นะคะ เรื่องน้ำเรื่องอาหารก็อาจจะเพลาๆนิดนึง การเลี้ยงเพื่อนฝูง ประมาณนั้น การเลี้ยงคนรอบตัวใจใหญ่ใจกว้างนะคะ ก็ save save ไว้แค่นั้นเองนะคะ โอเค มาดูในเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพชาวสิงห์กระดูกมาแรงมากเลย นะคะ กระดูกนะ ทุกส่วนของร่างกายระวังการยกของหนักเกินตัวนะคะ นะทำให้ปวดไปหมดอ่ะ อ่า ต้องระวัง การเดินเหินรวดเร็วเกินไปนะคะ เดอะมูนเบาหวานนะ เบาหวานและสายตา คือมันอาจจะมาด้วยกัน เอาเป็นเบาหวานสายตาพร่ามัว มีปัญหา กับการมองตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นในการขับรถอะไรกลางคืน ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงประมาณนี้นะคะ โชคลาภค่ะ โชคลาภผู้อุปถัมภ์ชาวสิงห์ มาจากผู้หญิงชาวธนูนะคะ มาจากผู้หญิงชาวธนู ผู้หญิงชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันที่มีเงินเยอะๆ มีการลงทุนมากกว่าหนึ่งทาง นะคะ ก็จะ มีโชคลาภหรือพวกเขาจะเป็นผู้อุปถัมภ์คุณได้นะ ในเรื่องเงินนะคะ เลขนำโชคหนึ่งเดือนส้มให้ครั้งเดียวถือว่าเป็นเลขที่ดีสำหรับคุณนะ เอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ สี่ หนึ่ง สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสอง นะคะ เลขนำโชคของชาวสิงห์ สี่หนึ่งสอง นะคะ โชคลาภอาจจะมาจากคุณพ่อ แฟน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชาย นะคะ คู่รักคนรักพ่อแม่ ได้ เลขที่มีคนเขียนให้ เนี่ยค่ะ นะ อันนี้คือ Ace of Wands นะคะ เลขที่มีคนเขียนให้ก็ได้นะคะ สี่หนึ่งสอง นะ โอเคมาดูกันสำหรับไพ่ Oracle นะ ไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ มีบอกอะไรเพิ่มเติมกับชาวสิงห์บ้างนะคะ Travel เห็นว่าคุณน่าจะไปเที่ยวท่องเที่ยวผ่อนคลายนะคะ ในช่วงปีใหม่นี้เลย ก็ขอให้มีความสุขนะผ่อนคลายบ้างนะเดี๋ยวมันจะเครียดเกินไป บางทีเครียดมากก็ต้องหาเวลาผ่อนคลาย การท่องเที่ยวไพ่บอกว่าการท่องเที่ยวนะคะ จะทำให้คุณได้เปลี่ยนพลังงาน เอาพลังงานบวกเข้ามาบ้าง ทำให้การคิดนะคะ การคิดงานคิดในเชิงสร้างสรรค์เนี่ยมันรับ พลังงานดีๆเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะ พอเวลาไปเครียดมัน พอเวลาไปเที่ยวอ่ะ มันจะได้ปลดปล่อยพลังงาน toxic ความเครียดไป พร้อมที่จะเคลียร์หัวสมองในการรับไอเดียหรือสิ่งใหม่ๆเข้ามานะ นะคะ ผ่อนคลายท่องเที่ยวค่ะดีมาก Debt Paid Off นะคะ ใช้หนี้เก่า นะ จะทำให้คุณ เอ่อ เหมือนสูงขึ้นติดปีก หากต้องการทำธุรกิจอะไรใดๆ ที่ต้องการให้ได้ผลกำไร นะคะ อย่าลืมใช้หนี้เก่าแบบเป็นก้อนด้วยนะคะ มันจะทำให้มีพลังงานหมุนเวียนทางด้านการเงินเข้ามานะ หนี้กรรมก็เช่นเดียวกัน อันนี้ต้องบอกว่าบางคนนะ หากคุณทำอะไรที่ไม่ดีไว้คุณต้องชดใช้ก่อน แล้วชีวิตคุณหลังจากนั้นถึงจะเจริญรุ่งเรืองค่ะ นะคะ สำหรับคนที่ทำดีมาแล้ว นะคะ สำหรับคนที่ทำดีมาแล้วให้คุณพยายามเอา อารมณ์ toxic หรือว่าอารมณ์ความเครียดอะไรต่างๆเนาะ อย่างที่บอกนะคะ fight กับงาน เอาความคิดที่จะ fight กับคนออกไป แล้วจิตใจสูงขึ้น ความสำเร็จงานเงินก็จะมามากขึ้น affirmations นะคะ เนี่ย สอนแต่เรื่องพลังงานบวกทั้งนั้นเลยไพ่นางฟ้า นะคะ เขาให้เอ่อ lift up your thoughts นะคะ ก็คือแบบ ยกระดับความคิดนะ ยกระดับความคิด เงยหน้า ยกระดับความคิดนะคะ ให้พลังงาน energy ที่มันดีๆอ่ะ พลังงานในเชิงบวกเข้ามาหาเราให้มากขึ้นแล้ว สิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราปรารถนานะคะ มันจะเข้ามาได้ง่ายขึ้น เอ่อ สิ่งที่เราขอพรไปอ่ะ นะ เราขอสิ่งดีๆไม่ใช่หรอ เราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตมีชื่อเสียงผู้คนรักหรืออะไรก็ตาม นะคะ เราขอแต่สิ่งดีๆอ่ะ ถ้าเราคิดในเชิง toxic อ่ะ มันก็ไม่ได้นะ ขอสิ่งดีๆ คิดสิ่งดีๆ แล้วมันจะดึงดูดความสำเร็จและความร่ำรวยเข้ามาหาเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย นายกระดับจิตใจค่ะ อะไรที่ไม่ดี ปล่อยผ่านเลย แล้วโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองนะจะดีมาก ขอบคุณนะคะสำหรับชาวสิงห์นะ ขอให้ชาวสิงห์ทุกคนนะคะ มี ความร่ำรวย โชคดีนะคะ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ